โอ้หล่อมากเวอร์นะคะ
ตูม
นิ๊งหน่องนะคะตกสวัสดีสวัสดีเมียพี่ปาค่ะเต็มเลยนะคะ <laughs> เออเราแซวสามีเขาบ่อยนะคะเราต้องสวัสดีเมียเขานิดนึงนะคะ เราแซวสามีเขาบ่อยนะคะเราต้องสวัสดีเมียเขานิดนึงนะคะ นี่สุดหล่อของเรานะแม่ งายาวมากนะคะ ให้เป็นรองพี่ทูแค่เชือกเดียวนะแม่สำหรับนิ๊งหน่องนะคะ น่าจะเป็นตอนนี้น่าจะเป็นตัวที่ยาวที่สุดสำหรับช้างเลี้ยงที่นี่แล้วนะคะนิ๊งหน่องนะ ให้เป็นรองพี่ทูแค่เชือกเดียวนะแม่ หลังจากตกมันก็ฟื้นฟูร่างกายนะคะเดี๋ยวรอพี่พี่โหน่งหรือพี่ปักมานะคะเราค่อยสอบถามนะสุขภาพเป็นยังไง
ฮะ ซูมควานให้กี่บาทให้กี่ดาวอ่ะมา
อ่าซูมพี่ปาร์คให้ค่ะแม่จะให้เท่าไหร่คะว่ามาพี่ปาร์คพี่ปาร์คถามเรื่องพี่นิ๊งหน่องหน่อย
มีไทย
เขาพักกี่เดือนกี่วันถึงออกมา เขาหลักตกมันเดือนพฤศจิกาแล้วหายตกมันเดือน แล้วอันนี้คือหลังจากตกมันพักนานแค่ไหนถึงเดือนไหม ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าหลังจากที่น้ำมันหยุดนะเราให้พักนานแค่ไหนเดือนนึงปะ อ่าเกือบเกือบเดือนไม่ถึงเดือนนะคะก็คือพักฟื้นฟูร่างกาย
มีมีไทยอินคอนเนตโต
<laughs>
<laughs>
หลังจากที่ออกมาเขามีเขามีอาการปกติไหมมีอะไรเปลี่ยนไหม ปกติทุกอย่างแล้วนะคะคุณหมอเขาได้ตรวจไหมหรือว่ายัง อ๋อยังยังไม่ได้ตรวจสุขภาพเลยคุณหมอก็ยังไม่รู้นะแม่ว่าน้ำหนักลดไหมหรือว่ามีสุขภาพร่างกายทั่วไปเป็นไงแต่เท่าที่ดูตอนนี้สุขภาพภายนอกเหมือนจะผอมไปหน่อยนึง แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะนิ๊งหน่องอะลักษณะโครงสร้างทางร่างกายอะเขาเป็นเหมือนช้างกระดูกใหญ่อะแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเห็นกระดูกสันหลังชัดหรือว่ากระโหลกค่อนข้างยุบนะคะบางคนอาจจะมองว่าน้องผอมมากเลยค่ะอะไรเงี้ยน้องไม่ได้ผอมนะแม่น้องเป็นแบบนี้นะคะโครงสร้างเหมือนควานเขานั่นแหละค่ะกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะเขาทำบุญมาดีนะแม่อยากถามเขาทำบุญกันมาด้วยอะไรนะคะคนที่กินอะไรก็ไม่อ้วนนะคะงงมากนะคะ
เฮ้ยคนนี้ มีมีสามตัว
ส่งดาวให้พี่ปาก
ส่งดาวพี่ปาร์คนะคะส่งดาวพี่หน่องนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะดาวทิพย์ก็มานะคะดาวไม่ทิพย์ก็มีนะคะ
อืม เนี่ย
เลิศมากนะคะ
นี่ไม่สวยสวยจริง
พี่นิ๊งหน่องตัวใหญ่มากค่ะเขาจะค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ผอมเพรียวนะแม่ ขาเรียวยาวไปในแบบเลยนะแม่นะคะ แม่แม่อยากเป็นไอติมวะสู <laughs> อยากเป็นไอติมคอนเนตโต้ใช่ไหมคะแม่นะคะสวัสดีค่ะพี่เฟนมากอดกันหน่อยสิ พี่ปอสวัสดีครับหรือยังลูกสวัสดีครับลูกชายพี่ปาร์คนะคะ อันนี้เราทำอะไรเอ่ยตัวเอง
บวบขอจะแค่ครับ
บุบขอจะแคะอืมจะแคะของพี่นิงหน่องกะ
ครับมันหลุดมันกลางออกตอนตกมันครับ
อ่ามันรูด
มันสตกนะ
หมายถึงว่าเขาง้างเหรอ
ได้
ปาดนี่คือคุณแม่ใครที่บอกว่าใส่ใส่โซ่ทำไมนะคะคุณแม่ นี่คือการตกมันแล้วเขาก็ง้างตัวโซ่นะคะที่ผูกขาหน้าติดกันสองขาเราจะเรียกกันว่าจะแคะนะคะง้างจนแทบจะเป็นเส้นตรงเลยนะแม่เมื่อกี้นะคะ นี่พี่วานต้องเอาหินมาทุบแบบนี้นะคะเพื่อให้กลับมาโค้งเหมือนเดิมแล้วก็ล็อกอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่อยู่ใช่ไหมคะ
ครับเออ
อุ้ยอุ้ย
ลำ เข้าเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออก
อ่านึกว่าโดนมือนะคะไม่ใช่นะมันหนีบแคบเกินไปนะคะ อ่าอุปกรณ์การเลี้ยงช้างส่วนใหญ่นะแม่ที่เห็นเป็นปากอกเป็นเชือกที่สานต่างๆนะคะที่ควานเราทำเองหมดเลยนะคะ ดูแลอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มีคนบอกอะไรนะโอ๊ยสูว่าโอ๊ยสูนะคะทำไมคะเห็นพี่ปาใกล้ๆเหรอคะถึงขั้นโอ๊ยสูนะคะ <laughs> ส่งดาวให้สิบดวงขอบพระคุณมากนะคะ
ฝากถามพ่อเชฟหน่อยค่ะเอ
ว่า
ไอ ลูกชายจะออกมาโชว์ตัวเมื่อไหร่
เออเป็นยังไงบ้างคะ ตกมันเป็นยังไงบ้างคะ
น่าจะ เลยปีใหม่นู่นนะครับ
เลยปีใหม่ก็คือมกราคมปีหน้าไปเลย
อ๋อ เมษา
ไม่
เมษาเมษาปีไทยปี
อ๋อไม่ใช่
ปีไม่เมียง
ไทย
อ๋อปีใหม่เมียง
ปีมันยัง
โอ้ยพันหนึ่งให้พี่ตั้งนะคะ
แม่แม่ตกใจนะคะ ให้พี่ป้ากับพี่นิ้งหน่องค่ะดาวพันดวงขอบพระคุณมากกว้ายนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะซูมอ่ะ
อ่ะส่องหน้าไปนะคะแม่ให้เห็นลูกขุมขนพี่ปาร์คไปเลยนะคะวันนี้นะคะ
ลูกชายแล้วเขาเลย
ลูกลูกบ่าวของเขานะคะล้ำกับลูก ไอติมล้ำกับลูกอ๋อ
ที่ควรจะดีครับ
พอมันแต่งหน้าเงี้ยเนาะ หมาน้อยหมาน้อยมานี่กำล้อ
ไหน
สวย หางนิ้งหน่องนะแม่ความโอ๊ยแต่ฉันว่ามันดูบางนะ <laughs> ดูบางไปไหม
เวลานอนเขาน่าจะเหยียบ
ใช่ไหมน่าจะเหยียบเนาะเหมือนหางบางไปเพราะปกติเขาจะฟูกว่านี้
ถ้าใครตาดีไปหาน่าจะได้อยู่
ที่ไหนที่ไหนตกมันเหรอไปเดี๋ยวไปหา <laughs> ใส่ชุดนี้ไม่น่าจะหาได้นะแม่น่าจะตายที่หลักตกมันก่อน <laughs> ถลายลงไปนะคะเออไม่น่ารอดชีวิตนะแม่นะคะ
อยู่เนี่ย ตัวแป๊บ
เขาบอกมาดูช้างไม่
ไม่ดูควานใช่มาดูควานถูกต้องนะคะ
ดูกว่า
บอกแล้วนะคะที่นี่เราคัดหน้าตานะคะความสามารถความสามารถไม่เกี่ยวนะคะเราคัดหน้าตาอย่างเดียวนะคะควานเคินพนักงงพนักงานคนงงคนงานเราคัดหน้าตาหมดเลยนะคะ
ช็อต feel มากแม่มาครบทั้งลูกทั้งเมีย
<laughs> Sorry นะคะทุกคนนะคะเราต้องถ้าเรารักเขาเราต้องรับได้ทุกอย่างที่เป็นเขานะคะ love me love my เมียนะคะเราบอกไว้อย่างนี้นะคะแม่นะคะ ช็อต feel <laughs> มาดูพี่ปาร์คนะคะไม่ได้มาดูเอาไม่ดูช้างกันแล้วนะคะเออขอเสียงนิ้งหน่องสักนิดได้ไหมคะ ขอเสียงนิ้งหน่องสักนิดได้ไหมคะ
ไม่ได้นะ ต้องรอดูอารมณ์เขา
ต้องรอดูอารมณ์ควานนะคะไม่ใช่ถ้าควานสั่งเขาก็ทำเลยค่ะช้างอะนะคะ
ทั้งห้องจะเลย
เขาจะร้องฮูกเงี้ยเออเสียงใหญ่ๆเสียงหลวงนะคะ
ไม่เหมือนพี่
เสียงใหญ่เสียงหลวงไม่เหมือนพี่ทูพี่ทูเสียงเล็กมากเสียงเหมือนผู้หญิงพี่ทูว่า เสียงบ่าวแบบแหลมๆนะคะ อยากเกิดเป็นไอติมก็ไปนะคะเออ
แกะอ่ะขอแกะด้วยกล้องแล้วกัน
เออเขาอยากเกิดเป็นไอติมกันนะคะ
ล้วงล้วงด้วยกล้อง
คอนเนโต้ไม่เข้านะคะตอนนี้นะ
มันจะลวนลามด้วยกล้องครับ
เออเราจะลวนลามพี่ปาร์คด้วยกล้องนะคะซูมแบบใกล้เวอร์นะแม่ ใครอยากซูมก็ซูมมาที่หน้ากล้องนะคะใครอยากจับอยากหยวมอะไรก็หน้ากล้องนะคะ
พี่ตามมาอีกไหม
เมื่อกี้เห็นทั้งเมียเห็นทั้งลูกพี่ปาร์คทุกคนบอก shot feel นะคะเมียพี่ปาร์คแล้วก็ลูกเขานะคะวันนี้มาครบเลยนะคะ พี่ตั้มบอกว่าเมียไม่ไม่น่ามาเพราะว่ามาเดี๋ยวมาไม่ครบนะคะเมียเยอะนะคะ ให้หัว เออเดี๋ยวเกิดเขาหันมาถามเราจะงงนะคะสมมติเขาถามเมียคนใดนะคะยุ่งเลยนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแต่ล่าสวัสดีครับ
แสนล้านสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับนี่เก่งมากนะคะ
โอ้สีเราสิงหามาแล้วเหรอเนี่ย
แอบมาส่งดาวให้พี่ปายี่สิบดวงขอบพระคุณมากนะคะ คุณแองเจล่าวันสานะคะ
โอ้ดาวทะลุไปหกพันสองละ
ใช่โอ้
เออปะปันก็จะล่าดาวไปเรื่อยๆนะคะ
พอโปปันพอโปปันมาเป็นหมื่นหมื่น ใช่ใช่
แสนชัยเด็กน้อยเห็นไหมคะเอาหน้าอิงต้นไม้ไว้หนูหนูง่วงอะลูกดูตาดูตาทุกคนดูตานะคะนี่คืออาการง่วงนอนแต่ว่าไม่ยอมนอนเพราะว่าพอเริ่มโตเนี่ยช้างเขาก็จะนอนน้อยลงนะคะโดยปกติช้างเด็กอะเขาจะนอนบ่อยนะคะนอนประมาณยี่สิบนาทีถึงประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเงี้ยนะคะนอนวันละ สามถึงสี่ รอบต่อวันเนาะก็จะนอนแป๊บๆแล้วก็ลุกเพราะฉะนั้นอย่างที่ปดปันบอกไปถ้าใครมาหาน้องบารันเวลาเห็นน้องนอนอย่าไปเรียกน้องนะคะให้เขาได้พักผ่อนนะ
นะเขาจะเรียกหรือเปล่าเขาจะเรียกพี่นิงหน่องเนี่ย จะร้องยัง อาบน้ำนวลยังอ๋อเหรอ
พ่อ คือเปิดห้องได้หรือยัง <laughs> เอฟ ซี รออยู่ เอฟ ซี รออยู่นะ
เก็บเดี๋ยวเอาไว้อาบเมื่อแรงอยู่อาบตอนเที่ยงอยู่
จำแสมชัยจากงาตะมูตะมีแม่เดี๋ยวเขาโตเป็นหนุ่มแล้วจะจำไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่างาเขาจะเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอ็นดูกระดิ่งโดเรมอนของเจ้าหนูแสนชัยอ๋อกระดิ่งน้อยกระดิ่งกลมกระดิ่งกลมนะจะไม่ใช่เป็นกระดิ่งทรงระฆังนะคะเป็นกระดิ่งกลมนะเหมือนโดเรมอนนะคะ
อ๋อเอออันนี้เยอะ
โอ้นั่งลบละ
พี่ป้าขอเสียงพี่หน่องให้หน่อยสิคะเขาจะลองไหม
ฮะ
ฮะ อะไรนะ อ๋อมันไม่อยู่อ่ะเขาน่าจะยังไม่อยากให้บังคับให้ทำอะไรหรือออกคำสั่งนะเพราะว่าน้องเพิ่งออกจากหลักตกมันวันนี้วันแรกเลยนะคะหลังจากฟื้นฟูร่างกายมาประมาณเกือบเดือนเนาะหลังจากที่น้ำมันหยุดไปนะคะ
มันใหม่ โอ้สวงค่ะฉันใช้ห้าสิบดวง
อ่า อ่ะส่องไปทางนู้นบ้างแม่นะคะ
กระดิ่งกระดิ่ง
กระดิ่งสมตัวมากกลมบ้องเลยนะคะเหมือนกันแม่ดูแม่ดูกีบขาของน้องนะคะถ้าเปรียบน่าจะเหมือนกับเหนียงของดิฉันนะคะดู <laughs> กีบขานะคะโอ้โห น่าอยากจกมากเลยนะคะมันคันฟันนะคะ
แผ่นชัยเนาะแผ่นชัยมันตุมุตุ
เห็นให้มันยืด
อ้วนยังเป็นน้อยอยู่เดี๋ยวถ้ายืดเขาก็น่าจะไม่ไม่ตะมุตะมิก็จะหล่อละคราวนี้ยืดขายาวตรงนะคะ
ป้อน
ช้างใหญ่มันไม่โตแล้วเหรอ หยุดโตแล้วนะคะ ตรงนู้นใครใบบุญใช่ไหม อ่าใบบุญนะคะ
บวม
ใบบวมนะคะ ใบบวมยืนกินไม่สนโลกนะคะ
ในบวมแก้มตุย
เพราะมันเคี้ยวแก้มมากเลยฉันอยากหืมอยากหยุมนะคะ หืมมันคันฟันนะคะเวลาเห็นช้างเด็กนะคะ ใช่นะคะนิ้งหน่องน่าจะบอกนุชอย่ามายุ่งกับเรานะคะตอนนี้เพิ่งออกหลักมันใหม่ๆลมไม่ดีนะคะ เอาไปส่องเจเจตุยตุยดีกว่านะคะเจเจตุยตุยนะคะ วันนี้จะทุกคนก็เลยไม่ติดคลิปเลย
อืม
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ถามเข้าไปในเพจกัน ว่า หัวหน้าไม่ใช่ติดคลิปค่ะหัวหน้าคน เขาไม่เข้าไปทำหมอกับเจ้าพระเจ้า ได้คำตอบ พี่พ่อหยัดนะคะแล้วก็ลูกสาวของเขานะคะเจเจตุยตุยนะคะพี่แวนสวัสดีค่ะ พี่แวนแล้วก็น้องคมแสนอยู่ด้านหลังต้นไม้นู่นนะคะ เจเจตุยตุยหญิงสาวผู้พับหูซ้ายขวาไม่พร้อมกันนะคะลดนะคะ เออเป็น signature ของนางนะคะ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะคะ
อยากทราบเวลาส่งดาวทางศูนย์ได้รับยังไงคะกี่ดาวกี่บาท แอดมินกระต่าย ดาว
ดาว
ตาเนี่ยเขาแบบปิ้วไว้เขาไว้นี่ได้
ยังไงอะ
ได้ครับได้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 
เราจะได้รับรายได้เท่าไหร่คะดาวหนึ่งดวง
เหมือนจำไม่ได้ว่าอัตราจะได้เข้า เฟซบุ๊ก ก็จะแบ่งให้
ใช่เฟ
เขาจะตัด
เขาเหมือนกัน
ซบุ๊กเป็นคนตัดให้เราแต่ว่า
ใช่ Facebook เขาจะตัดส่วนหนึ่งไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ทั้งหมดนะแม่เวลาที่ส่งดาวอะค่ะสมมติแม่ดงอ่าแม่ส่งดาวสมมติว่าดวงละสิบสามบาทเนาะ
ทุกบาททุกสตางค์อืม
Facebook เขาก็จะเอาเข้าแอปแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ตัดให้หน่วยงานเรานะคะซึ่งดาวทุกดวงเนี่ยเข้าหน่วยงานหมดเลยนะจ๊ะ อ่าที่ปปขอดาวเนี่ยไม่ได้เองนะแม่นะคะขอให้ช้างนะคะ ดวงดาวทุกดวงเป็นรายได้ที่จะสมทบเข้ามาเพื่อเป็นค่าจัดการการดูแลเลี้ยงช้างที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรากว่าหนึ่งร้อยเชือกนะคะเจ๊เจ๊ฟังนะคะเงี่ยวหูฟังสุดนะคะ ฟังอ้าวไม่ฟังแล้วนะคะเลิกฟังนะคะ <laughs> ใช่เห็นไหมมีความเฉพาะก็คือสะบัดหูซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะคะ
ต้องปัดหัวอย่างนี้อ่ะ
ไม่เท่ากันไม่พร้อมกันปกติเขาจะสะบัดหูพร้อมกันนะแม่แต่เจเจตุยตุยเป็นกรณีเฉพาะนะคะซ้ายขวาสลับกันนะคะเพิ่มความเก๋นะคะ เราจะไปกลัวอะไรให้เราโสดนะคะเจเจตุยตุยก็โสดนะคะสวยขนาดนี้นะคะ น้องแสนชัยกับแม่แสนดีเมื่อแยกกันแล้วจะไม่เจอกันอีกใช่ไหมคะถามเป็นความรู้เจอได้ค่ะถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนาะเขาก็เจอกันได้ปกติเลยค่ะช้างแม่ลูกนะหลังจากแยกกันแล้วยังสามารถเจอกันได้ปกตินะคะ เดี๋ยวนี้ลิปฉันเลอะหรือเปล่าเพราะฉันเอามือถูหน้าฉันอลังการมาก เหงื่อเยอะนะคะ
อันนี้สอนฝึกกะ
ขนตายาวจัง
อันนี้ฝึกกะ
อันนี้คือทำความสะอาดค่ะเวลาที่พี่ควานเขาจะทำความสะอาดให้ช้างเนี่ยเขาก็จะบอกให้ช้างนอนแบบนี้เนี่ยแล้วก็ปัดฝุ่นเพราะว่าน้องจะเอาฝุ่นเอาโคลนเอาทรายโยนเข้าไปบนหลังนะคะดูความฟุ้งกระจายของฝุ่นนะคะอันนี้เป็น พี เอ็ม ห้าจุดแปด นะคะ แอดปอปอสวยเลือกได้ใช่ค่ะหนูเลือกประจำเลยแม่แต่เขาไม่เลือกหนูนะคะหนูเลือกเขาตลอดเลยนะ <laughs> แต่เขาไม่เลือกหนูนะคะ
ที่นอนอยู่ชื่อน้องอะไร
ที่นอนอยู่ชื่อน้องคมแสนค่ะเป็นลูกชายของพ่อแวนนะคะ ทำความสะอาดหลังนะคะถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บนะแม่เพราะว่าผิวหนังเขาหนากว่าเราเยอะแล้วพี่ควานเขาเคาะเบามากนะคะ เคาะเบาๆเพื่อให้ฝุ่นหลุดนะคะ ผิวหนังของช้างหนากว่าเรามากนะคะเขาหนาประมาณแบบ สามถึงห้า เซน นะถ้าแก่ๆบางเชือกก็มีแบบ ห้าหก เซนก็มีนะคะหนามากนะคะ หลับตามีการสั่งช้างหลับตาด้วยนะ
อ๋อ
เอ็นดู อ๋อหลับตาวะ ฉันเคยเห็นพี่หมันนะขี่พายใจซึ่งเป็นช้างงาสูงใหญ่อลังการไปที่สถานีรถไฟใช่ไหมตอนที่เดินอ่ะแล้วพอรถไฟมาก้มเอาลงเออรับตารับตาเหียรับตาเหียเออ
อ๋อใช่ใช่ นี่กำลังคิดเหมือนกันพี่กำลังพูดกับปอย
เออ
เอามือปิดตานะก็
เออ
พี่กำลังพูดกับปอยว่า จำไม่ได้ว่างานไหนแล้วก็
งานงานอนันตยศนั่นแหละ
เออควานบอกช้างว่าปิดตาเหียถ้ากวกับปิดตาเออจะได้ประหันเนี่ย
เออรับตาเหียจะได้เออใช่ น่ารักมากนะแม่คือแบบช้างงาเนาะ
หมายถึงควานเอามือมาอุ้มตา
เออเอา
ใช่ควาน
จ้าง
มือปิดตาจ้าง
ควานอยู่บนคอเพราะถ้าไม่อยู่บนคอช้างจะตื่นนะคะเพราะว่าเราไปพักกันที่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟแล้วพอรถไฟวิ่งมาเสียงเสียงหวูดรถไฟอ่ะมันดังแม่ช้างเขาก็เกิดอาการตื่นตระหนกตกใจนะคะสายตาเริ่มล็อกแรกนะคะพี่ควานก็ขึ้นคอทันทีแล้วก็เอามือปิดตาช้างแล้วก็บอกช้างว่าหลับตาซะลูกหลับตาซะถ้าเรากลัวเราไม่ต้องไปเห็นมันนะคะถ้าเราไม่เห็นเราก็จะไม่กลัวนะคะงงมากเลยนะ <laughs> แล้วช้างก็อยู่นิ่งเลยนะแม่เขาก็ให้พี่ควานปิดตาอยู่แบบนั้นนะคะแล้วเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างนั้นนะขนาดช้างงาตัวใหญ่โตเลยนะแม่นะคะโตเต็มวัยแล้วนะคะก็คือภายใจที่เราเห็นนั่นแหละนะคะน่ารักมากนะคะ
ลูกชายเขาเนาะลูกชายทำความสะอาดลูกชาย
วันนี้ไม่ทำพ่อแวนตกน้ำนะวันก่อนได้ข่าวว่ามีช้างเหวี่ยงพี่ควานตกน้ำใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นมาลีไม่ว่าจะเป็น
เนี่ย
คมแสนนะคะเหวี่ยงพี่ควานตกน้ำโดยปกตินะคะการแสดงช้างอาบน้ำทุกคนจะได้เห็นว่าพี่ควานเรามีทักษะในการเล่นเซิร์ฟนะคะก็จะไม่ตกนะคะไม่เปียกนะคะยืนทรงตัวต่างๆได้นะคะแต่สองสามวันที่ผ่านมาน้องช้างน่าจะร้อนนะคะก็คือเหวี่ยงพี่ควานตกหลังไปเลยหนึ่ง
ตอนตอนตอนอาบน้ำท่าน
<laughs> เปียกทั้งตัวนะคะบางเชือกก็อยู่ดีๆก็มุดน้ำนะแม่ขาเปียกกางเกงเปียกนะคะ
ไม่ค่อยจะไปอาบน้ำกี่โมงที่โมงครึ่งกะ
อืม
สิบโมงสี่สิบห้าเดี๋ยวสิบโมงกำลังจะเดินเลย
ลูกชายคนเล็กของแสนของหลวงพ่อนะคะของท่านพระครูออสนะคะน้องแสนชัยใช่นะคะหนึ่งในแก๊งเด็กวัดของเรานะคะ
อันนี้ใคร
พาดูน้ำเมยคนสวยหน่อยค่ะน้ำเมยอยู่ตรงนู้น
ไม่ใช่ไม่ใช่หรือเปล่า
ไหนคะ น่าจะธงชัยอาธงชัยไม่ใช่หรือเปล่าขอดูขาก่อนขอดูขาก่อนขอดูขาก่อน
ผู้หญิงผู้หญิง เหมือนเพศเมียเลย
อันนี้อารีนาหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกนายตรงนี้
เอออันนี้อารีนาอยู่นี่นี่วะ ไม่แน่ใจต้องให้ต้องให้เห็นการเดินก่อนเพราะว่าธงชัยจะขาไม่เท่ากันนะคะ เป็นอย่างโพดอย่างโพนะคะม่วนตื้นนะคะ
ถือไม้คทารักให้รักกันถึงทุกถึง
อืมชะอวดวิทยาคาร
จำอวดอีก
โรงเรียนชะอวด
เออถือไม้คทาละ
ถือแม่คทา นำหน้ามาโดยดัมเมเยอร์นะคะ ความน่ารักนะทุกคน เออ ไม่ใช่แต่ช้างฉันตลกนะคะควานฉันก็ตลกนะทุกคนมาเที่ยวที่นี่เถอะค่ะนะคะคุณจะได้ความเมื่อนความซื่นกลับไปนะคะ
หางยาวมาก
ขนหางฟูยาวมากนะคะเหมือนสมศรีอะสมศรีก็หางสวยนะ ไปดูสีสีกันเร็ว
อ๋อนั่นไม่ขอดหรือเปล่าหรือว่าไม่ขา
ไหนคะ แม่แม่ชี
นี่คือดี
ชีชีนะคะชีชีดูจากขนแล้วนะคะเหมือนไม่เห็นพี่เมย์แล้ววันนี้วันนี้พี่ทำหยุดหรอ พี่หนุ่มวันนี้พี่ทำหยุดหรอ วันนี้พี่ทำหยุดใช่ไหมคะ
เขาถามตั้ม
ไม่มีใครได้ยินเราเลยนะคะ
แม่น้องเดีย
สาวเดียของเรานะคะผู้นำไอศครีมจาก เอฟ ซี มาเลี้ยงพี่ควานนะคะ โอ้ใครกรี๊ดนะคะ
บ๊ายบายหน่อย
เอาวันนี้พี่ทำน่าจะหยุดนะทุกคนน้ำเมยน่าจะไม่มานะคะ
อุ่นกับเมย์แหละ
พี่ตั้มวันนี้พี่พี่เมยไม่มาใช่ไหมพี่ทำหยุดแหละ อ่าน้ำเมยหยุดนะคะ อุ้ยสองสาวกรี๊ดใส่กันนะคะก็คือน้องอารีนาแล้วก็น้องเนื้ออุ่นนะคะเป็นเพื่อนซีกันนะแม่เห็นไหมเขากรี๊ดใส่กัน
ลูกลูกแกเสีย
อ๋อจริงเหรอ เอ็นดู ไอ้ยังก็เป็นไอ้ยังก็
ของเขาตาย
อ๋อนึกว่าลูกแกตกใจหมดโอเคแต่ว่าก็เสียใจแหละเขาคงเลี้ยงมา สาวสวยนะคะมือปลาหินของเรานะคะลูกสาวพ่อตั้มนะคะ สวัสดีค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ เมื่อกี้เป็นเสียงน้องอารีนาหรือว่าน้องน้องเมย์นะคะทักทายกับเนื้ออุ่นนะคะเขาเป็นเพื่อนสาวนะคะ มีกรี๊ดใส่กันนะแม่ทักทายกันถ้าเรามาตอนเช้านะเวลาที่ช้างเขาลงมาเจอกันนะคะจะได้ยินเสียงกรี๊ดกราดอุดอีดลั่นลานไปหมดเลยนะแม่เพราะว่าเหมือนกับกลางคืนไม่ได้เจอกันแก พอเจอน้ำเมื่อคืนเป็นไงแก อะไรเงี้ยที่นอนแกโอเคไหมอย่างเงี้ยนะคะเมาส์มอยนะคะ ซีซีวีผม
มาแล้วมาแล้วสามมัดร้อย
สามมัดร้อยมาแล้วแม่ นำมาโดยแม่ลูกข่างนะคะนำทีมเด็กน้อยนะคะ
โอ้เขาท่านั่งไว้
ตามมาด้วยพ่อหนุ่มไมโครเวฟนะคะแสนล้านนะคะใบบวมและแสนชัยนะคะ
รู้จักลูกจัก เอาทำไมเหรอ
ส่งดาวให้ลูกสะใภ้สีสีขอบพระคุณมากแม่จุ๋มนะคะส่งดาวมาให้เอ่อว่าที่ดีเบตภริยาท่านทูตนะคะ
อุ้ยแสนชัยตัวเตาปีแล้วอ่ะ
แสนชัยนี่คือว่าโตมากค่ะ
จะล่ำไปบุญแล้วอ่ะ
โตมากน้ำนมแม่แสนดีคือลดนะคะ ตอนนี้สีสีก็นอนให้พ่อตั้มทำความสะอาดนะแม่นะคะ
โอ้ยอยากนอนแล้วอ่ะ
อยากนอนบ้าง
ว่า
ไม่อยากให้โดดตรงพุงตรงพุงสิคะ
เออลูกโซ่มันขึ้นคีมัน ขึ้นคีมันเลย ขึ้นคีมันเลย
เออ
ส่งดาวให้เอ็ดปอปอกับหัวหน้าจุ้ยขอบพระคุณคุณครูนะคะมิสแม่กรองของเรานะคะครูเอ๋นะคะ ขอบคุณคุณอานี่ด้วยนะคะสำหรับดวงดาวห้าสิบดวงให้น้องสีนะคะ ขอบพระคุณดวงดาวทุกดวงเลยนะคะถือว่าทุกๆท่านได้มีส่วนร่วมในการดูแลและอนุรักษ์ช้างไทยนะคะดาวทุกดวงจะเป็นรายได้เข้าสถาบันทั้งหมดเลยนะคะนี่
นอนแล้ว
ดาวยี่สิบดวงขอบพระคุณนะคะจากคุณสุธิรานะคะ คุณโมนะคะส่งส่งดาวให้กับลูกชายทั้งสามนะคะ นมพาสเจอร์ไรซ์
ฟังเพลงวันมา
พ่อนมพาสเจอร์ไรซ์ของแม่โอ้โหน่ารักนะคะสามสิบดวงนะคะ ค่ะกันสิคะสวัสดีค่ะอะไรเอ่ย
ล้างแผล
เป็นอะไรอ่ะ อ๋อเป็นแผลนะคะต้องไปล้างแผล โอนสี่ร้อยให้แก๊งลูกชายกับหนูสีค่ะฝากแอดด้วยนะคะ
กระกระท้อน
ได้ค่ะกระเช้าอาหารช้างค่ะ ฉันซื้อให้ก็ได้หล่อนไปแปะที่ไหนมา
ป้า ป้านี่ใช่ไหมป้าป้าแหววใช่ป่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวไปถามป้าแหวว อ๋อเออโอเคแล้ว แล้วส่วนใหญ่มันไม่ค่อยทนนะแม่ใครมีไม้กวาดทนๆแนะนำพี่ควานเราหน่อยนะคะเพราะว่าเขากวาดทุกวันนะแม่แล้วก็
ของมัน
กวาดของหนักก็คืออึช้างนะคะ อืม ฉันกลัวนิ้วฉันไปทิ่มไปตำแอคโคมากเลยนะคะ
เดี๋ยวไปจ่ายให้เท่าไหร่นะสามสิบ
เออเดี๋ยวไปจ่ายให้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จุ้ยจัดให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คุณล่วงหน้า
ค่ะ เราจะแอบดูก่อน
มีอ่ะอยู่อ่ะ
ไม่เห็นเนาะ
อยู่ข้างใน
เอออยู่ค่ะเห็นหูแล้วเห็นหูสะบัดแล้วนะคะ ก่อนจะถึงข้อบาลานแม่จะเห็นช้างป่วยนะมาไว้ให้กำลังใจคุณป้ากันได้คุณป้าอายุเยอะแล้วนะคะ มาด้วยอาการเจ็บขาเนาะยืนไม่ได้เลยนะคะเขาก็จะใช้อกในการพยุงตัวเองก็เป็นแผลนะเยอะเลยนะคะคุณหมอก็กำลังรักษาอยู่นะคะมีการทำแผลทุกวันมีการให้สารน้ำแล้วก็ให้ยาด้วยนะคะ
ต้อง
เดินผ่านตรงนี้คิดถึงคุณยายบัวคามเอ็นดูนะคะ
อ่ะซูมละร้อยซูมละร้อย
คุณยายกลับดาวช้างไปแล้วเอาซูมละร้อยนะแม่ กำลังซูมนะคะ ซูมพี่ทุ เราตรงนี้เราเห็นอะไรเห็นก้นหรือเปล่า
ที่ปุ่มด้านขวา
เห็นขี้ปุ่มด้านขวาอุ้ยแม่เราเหมือนเห็นงานนิดๆใช่ไหมใช่ใช่ไหม ว้ายแม่ แม่จุ๋มนะคะส่งดาวมาแล้วนะคะทุของมันมีนะคะห้าสิบดวงขอบพระคุณมากนะคะ หันมาแล้วหนึ่งร้อยดวงวะขอบพระคุณมากนะคะจากคุณน้ำฝนนะคะดวงดาวหนึ่งร้อยดวงนะคะ โอ้มาอีกแล้วนะคะ ดาวห้าสิบดวงห้าสิบดวงห้าสิบดวงหนึ่งร้อยดวงจากคุณเนชนกนะคะ ทุกครับแม่แม่มาแล้วนะคะคุณปิยดานดาวหนึ่งร้อยดวงคุณสุวรัตน์นะคะดาวยี่สิบดวงขอบคุณอ่านไม่ทันท่านไหนขออภัยด้วยนะคะ คุณนัทเล็กใช่ไหมคะดาวหนึ่งพันดวงกราบขอบพระคุณแทบเท้านะคะ คุณกรุณาดาวห้าสิบดวงอุ้ยดาวเยอะมากแม่อ่านไม่ทันเลยนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะคิดถึงพี่ทูกันใช่ไหมกล้องแอดกระต่ายคือฉ่ำนะแม่ส่องฉ่ำมากนะคะ ฉ่ำมากเวอร์นะคะ แม่ไปรับจ้างหาเงินมาซื้อดาวให้คุณก่อนเหมือนแบบฉันจะทำงานเพื่อหาเงินมาให้คุณนะคะอย่างนี้เหรอแม่นะคะพี่ทูดาวเจ็ดสิบดวงขอบพระคุณมากนะคะ ชัดมากแม่เราเห็นงาเขาการที่ได้เห็นงาช้างงามันมันฟินนะแม่มันเหมือนเราแบบอืมนะแม่ หล่อโพดหล่อโพนะคะแม่ ขอบคุณสำหรับดวงดาวทุกๆดวงเลยนะคะดาวทุกดวงของทุกคนนะคะจะสมทบเข้าเป็นเข้ากับศูนย์นะคะเป็นการจัดการการเลี้ยงช้างดูแลช้างที่นี่ทั้งหมดทุกเชือกเลยนะคะหนึ่งร้อยกว่าเชือกที่นี่นะคะ ไม่ได้ได้กับแอดนะแม่ที่ลุ้นให้เปย์ดาวที่ลุ้นให้แชร์ลุ้นให้กดไลค์กด love ต่างๆแม่ไม่ได้ได้กับหนูนะคะได้กับศูนย์ได้กับช้างนะแม่นะคะ เหมือนเห็นน้ำมันย้อยด้วยอู้กล้องกระต่ายได้ขนาดนั้นเลยเหรอเลิศนะคะอ่าใช่ใช่เหมือนเห็นรอยขีดหน่อยๆนะแม่เนาะ ตรงที่เป็นผิวสีเผือกตรงตรงข้างตาเขาพอดีนะคะเหมือนเป็นคราบน้ำนะใช่น้ำมันที่ตกหรือเปล่านะคะ ทูได้ยินแม่ไม้ตอบหน่อยนะคะคุณครูแหกปากจนเสียงแห้งแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ต้องพูดฝั่งนี้ใช่
เอาไหมอ๋อด้านนี้ฉันลืมทุกทีเลยนะคะ ขอบคุณแอดปอปอที่กับท่าไหว้สุดอลังการขอบคุณแอดกระต่ายนะคะสุดหล่อในวันนี้แล้วก็ขอบคุณแอดพี่จุ้ยน่ารักมากขอบพระคุณคุณชุติมนต์สำหรับดวงดาวหนึ่งพันดวงนะคะ โอ้โหเห็นดาวแล้วหายเหนื่อยนะคะหายร้อนเลยนะคะ เมื่อกี้เหมือนพี่นุ๊กเพิ่งไปใช่ไหมเพิ่งขึ้นไป
เรานุกเอาอย่าไปฮื้อนะอ้อย
พี่นุ๊กแบกอะไรไม่รู้เมื่อกี้เพิ่งแวนขึ้นไปนะคะ
อ้อย นุกเอาอ้อยฮื้อ
อ๋อ เมื่อเช้าเราได้ทำการบอกพี่นุไว้แล้วนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมาแอบส่องนะคะพี่นุน่าจะรู้ใจแม่ๆนะคะ ชัดมากเลิศไหมแม่เลิศสุดนะคะ กล้องแอดกระต่ายนะคะก็คือ iPhone ยี่สิบเจ็ด Ultra Pro Max นะคะทุกคนนะคะ ชัดมากเวอร์นะคะ ชัดกว่านี้ต้องไปดูเองแล้วเลิศนะคะ อ้อยกอนั้นแม่แม่ยังติดใจอยู่ใช่ไหมคะจริงๆอ่ะพี่พี่ปลิวเขาแอบตัดไปแล้วนะแม่แอบตัดให้พี่ทูกินไปแล้วนะคะ
ไม่เขาไม่ได้ตัดเพราะว่าเขาบอกย่าไม่พอ
ใช่ย่าไม่พอต้องแอบตัดให้
เป็นเสบียงฉุกเฉิน
พี่วีสวัสดีค่ะคะ
อันนี้จ้าบะได้บะได้
หมายถึงใคร จริงเหรอออกเดินกี่โมงคะออกออกกี่โมง
มาตันละ
โอเคเดี๋ยวเจ็ดโมงครึ่งเจอกันวันอาทิตย์นี่ บาลันกับแม่ออกเดินข้างนอกแล้วนะคะวันนี้แม่ส่งดาวสามรอบแล้ว